สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวย คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง <laughs> มาพบปะกันในตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง ของซ้อเขียวนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ หวยลาวลงแล้วนะคะ มาตามหวยไทยบาดที่นี่ เป็นหยังคือลงช้าแท้งวดนี้ว่าซั่นพี่น้องเฮาว่านะคะ ซ้อเขียวพันในบ้านเฮ็ดสูตรค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวว่าจะเอาลงแต่ชุดตัดพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเฮาบอกว่าจั่งใด ขอชุดเต็มในซ้อเขียวว่าซั่น อย่าตัดเด้บ่ว่าซั่น เอามาลงโลดว่าซั่น ชุดตัดก็ตัดไป ชุดเต็มก็เต็มไป อยากชมตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวว่าซั่นนะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดลาวแตกปังๆ แล้วก็อยากเห็นเลขไทยคือกันเด้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ จัดให้ไม่ให้ผิดหวังเลยนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวจับสามคู่แตกมาให้พร้อม สามตัวแตกมาให้ท่านด้วยวันนี้นะคะพี่น้อง โอ้โห ถ้าเข้างวดนี้บ่พี่น้อง มาสนับสนุนช่องซ้อเขียวกันหลายๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ นะคะพี่น้อง หวยลาวก็แตกมันคือสูตรเอาโลด <laughs> นะคะ โอ้ย ดีใจหลายขนาดเลยนะคะพี่น้อง ไผจะบ่ดีใจ พี่น้องเฮาถืกเลขถืกหวยรวยเบอร์นำเนาะ เป้าหมายคือการที่ทุกคนได้ถูกหวยนะ ได้มีเงินใช้ เข้ามาเบิ่งแล้วก็มีประโยชน์ มีเงิน มีความรวย ความเฮ มีรอยยิ้ม คนทุนน้อยก็มีรอยยิ้ม อย่างน้อยๆ ก็ได้ชุ่มชื่นในจิตใจใช่ไหมคะ ถืกหน่อยถืกหลายก็ยังดีกว่าบ่ถืกด้วยเงินเทวดาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง พรสวรรค์คนเฮามันสิคือกันซั่นบ่ แม่นบ่ โชคลาภมันก็คนละอย่างเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบุญบ่ท่อกันเนาะ ได้เท่าใดก็เอาตรงเทวดาเพิ่นให้มาเนาะ <laughs> งวดที่แล้วนี่ของซ้อเขียวมันเข้าอีหยังบ่น้อ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ของซ้อเขียวนี่งวดที่แล้วนำเสนอในเลขด่วนพิเศษนะคะ เลขด่วนพิเศษ มารอบนี้เพิ่นก็จัดลงให้ไปแล้วนะคะพี่น้อง ลืมบอกสู่ฟัง ว่าเลขอันด่วนพิเศษนี่ เพิ่นเอามาเสี่ยงมาทายแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นฝันเห็นผู้ที่เอาเลขมาให้ บาดที่นี่ ลืมเว้าสู่ฟัง เบิ่งเลขไทยแล้วก็ไปเบิ่งเลขอันด่วนพิเศษนั่นเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นมาแบบใด เพิ่นให้มาจังซั่นนะคะพี่น้อง ให้มาในสามคู่แตกแบบบ่ต้องกลับนะคะ ถามผู้เพิ่นไปเสี่ยงแล้วเพิ่นเอามาให้นะคะ ก็เลยได้เป็นเลขชุดเร่งด่วนมาฝากพี่น้องเรานะคะ พี่น้องลองเข้าไปเบิ่งเด้อ สามชุดไม่ต้องกลับนะคะพี่น้อง ลองเข้าไปดูงวดที่แล้วของซ้อเขียวแตกอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ เข้านำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่เนาะ รัฐบาลไทยก็ได้พี่น้อง คันบ่เข้าพี่น้องคือขออีกอยู่ละหึ โอ้ย เห็นว่าก็ได้เนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเลขมันเข้า สูตรมันปัง มันก็เลยเฮแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ไว้สิว่าภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองเนาะพี่น้อง ใครเขาก็อยากทำเลขให้มันแตกมันปัง ความสำเร็จของเราก็คือความสุขของท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมต้องการจะดูตัวเลข อยากให้เลขมันเข้ามันปัง อยากเห็นตัวเลขที่มันมาแบบชัดเจนนะคะ ในเมื่อทำแล้วสูตรมันแตกมันเข้ามันปังนะคะ ซ้อเขียวก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ งวดที่แล้วนะคะพี่น้อง เลขซ้อเขียวก็มีวิ่ง 3 วิ่ง 7 อยู่เด้นะคะพี่น้อง เลขมันเข้า 77 เนาะ 377 แล้วก็ 05 เนาะ 5 ก็มานะคะ ของซ้อเขียวเนาะ แต่งวดนี้ซ้อเขียวบ่เอาชุดวินให้นะคะ ซ้อเขียวจะเล่นแต่เลขวิ่งนะคะ แล้วก็จับคู่แตกให้เลยนะคะ รอบที่แล้วมันแตกไม่สุดนะคะพี่น้อง มันบ่ปังนะคะ มันยังไม่เด่นพอเท่าไหร่นะคะ งวดที่แล้วนะคะพี่น้อง มันเด่น 83 แล้วมันออก 73 377 เนาะ 3 มันไปอยู่ตัวหน้าหลักร้อยบัดนี้ โอ้ย แต่เสียดาย ถามว่าเลขเข้าบ่ มันก็ถือว่าโออยู่นะคะพี่น้อง เลขมันก็ถือว่าเข้าในรูปแบบลักษณะของเลขวิ่งเนาะ ค่ะ ก็ยังมีตัวที่เข้ามาเกี่ยวโยงอยู่นะคะพี่น้อง มีทั้ง 5 มีทั้ง 7 มีทั้ง 3 นะคะ ที่ติดมานะคะ แต่รอบนี้นะคะพี่น้อง ถือว่ามาแบบมั่นใจแล้วก็ฟันธงเลยนะคะพี่น้อง ตัวเลขมาแบบคัดกรองให้เรียบร้อยเลยนะคะ งวดนี้สามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกแท้แน่นอนงวดนี้นะคะพี่น้อง เหมือนรัฐบาลลาวนะคะ สามสูตรแตก สามตัวแตกก็มีนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมเด้อ เดี๋ยวซ้อเขียวลงชุดนี้แล้วก่อน รัฐบาลไทยนี่แล้วก่อน เดี๋ยวซ้อเขียวจะลงสูตรหวยลาวสูตรสายใต้ แล้วก็สายเขมรให้นะคะ แล้วก็สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ ที่ยังไม่ลงเนาะ สามสูตรนี้นะคะพี่น้อง มีแตก 28 แล้วก็ชุด 528 นะคะพี่น้อง มานำกัน เข้ากำๆ เลยนะคะ ชุดสามตัวสองตัวนะคะ ที่พูดบ่อยๆ ไม่ใช่อะไรนะคะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าไปเห็นตัวเลข อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่เคยเล่นหวยลาวนะคะพี่น้อง เบิ่งแต่ไทย ลองไปพิจารณาลาวเบิ่ง รวยอาทิตย์ละ 3 วันนะคะพี่น้อง แตกปังทุกวันนะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชม เพราะมันเป็นตัวเลขแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ สูตร สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ เคยแตกเข้ามาถึงสี่งวดติดเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ชุดของสายเขมรนี่สี่งวดติดแล้ว แล้วก็มาเข้าของสายใต้นะคะ สายใต้นี่เปิดตัวบ่อนสามรอบบ่ สามรอบหรือสี่รอบนี่แหละพี่น้อง แตกทุกงวดเลยนะคะ หลุดแค่งวดแรกนะคะ งวดต่อมาก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ พี่น้องลองเข้าไปเบิ่งเด้อ พิจารณาในตัวเลขแนวทางซอยกันค่ะพี่น้อง คนไม่เคยเล่นก็ลองเข้าไปดูไปชมดูนะคะพี่น้อง อย่าว่าแต่เจ้าของเล่นบ่เป็นแล้วบ่เบิ่งนี่พี่น้อง อย่าปิดโลกให้กับตัวเอง ออกไปสู่โลกภายนอก ดูมันทุกคลิปทุกแนวทางเลยนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าของช่องซ้อเขียวพารวยนะคะพี่น้อง มีคลิปใดลงไป เบิ่งมันเบิดทุกคลิปโลดค่ะพี่น้อง เลขของซ้อเขียวเนาะ ทางช่องซ้อเขียวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับตัวเลขแนวทางความโชคดีแตกปังกันทุกแนวทางนะคะพี่น้อง อ่ะ ยังไงก็รอบนี้นะคะ ซ้อเขียวขอฝากรัฐบาลไทยของซ้อเขียวไว้ด้วยนะคะ จัดชุดเต็มให้แล้วก็ตัดชุดให้นะคะ ตัดชุดเล็กให้ ชุดประหยัดงบนะคะ แล้วก็สามตัวแตกวันนี้ปังแน่นอน ไม่ผิดหวังกับการรอคอยงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 กัน ตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า นี่นะคะ รัฐบาลไทยซ้อเขียวงวดที่แล้วนะคะพี่น้อง มันไม่เข้าจับคู่นะคะพี่น้อง นี่ล่ะมันน่าเสียดายหลาย คู่เทียมันก็เข้าอยู่ รอบนี้มันบ่เข้าเนาะ มันมาเข้าในวิ่ง 3 วิ่ง 7 นี่เห็นบ่ 7 ก็มานี่พี่น้อง 7 ก็มานะคะ เนาะ ปากกาก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสเบิดเนาะ ปากกาผู้ขานี่เนาะ วิ่ง 7 ก็มา วิ่ง 5 ก็มานะคะพี่น้อง เป็นเลขวิ่งได้ ชุดวินเป็นเลขวิ่งได้นะคะพี่น้อง อันนี้คือให้เบิ่งว่าตัดบัวยังเหลือเยื่อใยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ จะตัดทิ้งทุกตัวก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวจะให้เบิ่งของซ้อเขียวบาดที่นี่พี่น้อง ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 นะคะ ซ้อเขียวจะให้ดูในชุดเต็มก่อนนะคะพี่น้อง ชุดเต็มก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูชุดไม่เต็มนะคะ อันนี้คือชุดเต็มนะคะ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 นะคะ อันมีหน้ากับบ่ใส่สระอีนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ย จะมันคักหลายเนาะ อันเมจิกกะเบิดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ แม่นหยังเนาะ นี่ เมจิกกะคักเนาะ โดดหน้าโดดหลังอยู่ว่าแม่นอีหยังอะโลด อัน 1 มีนาคม 68 นี่พี่น้อง ซ้อเขียวเอาวิ่ง 6 วิ่ง 2 รอง 9 นะคะ บนล่างนะคะพี่น้อง จับคู่เด่นให้นะคะ 42 67 73 นะคะ 68 นะคะ 23 25 93 29 นะคะ แล้วก็ตัว 62 ด้วยนะด้านบนนะคะพี่น้องนี่ 62 นะคะ แล้วก็ตัวกันนะคะ 34 44 04 นะคะ มี 3 ตัวแตกให้ 044 573 476 042 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอตัวชุดเต็มไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวจะบอกเลยว่า 3 ตัวมันไม่ได้มาเหมือนกันนะคะพี่น้อง บ่ได้มาเหมือนกันหมดนะคะ ซ้อเขียวคัดแล้วก็กรองมาใหม่นะคะ ความเป็นไปได้ มันก็มีเยอะนะคะ แต่ชุดที่ซ้อเขียวตัดแล้วก็จดลงมาเนี่ยนะคะพี่น้อง มันจะเด็ดกว่านี้อีกนะคะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตัวนี้ไว้ซะก่อนค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันอยู่เล่มเดียวกันเนาะ ซ้อเขียวก็เลยต้องเปิดไปหน้าใหม่ซะก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยจะเห็นตัวเลขแนวทางเนาะ ค่ะ เอาแคปหน้าจอกันได้เลยค่ะ งวดนี้ซ้อเขียววงกลมไปที่ 42 67 และ 73 นะคะ ตัวนี้นะ ที่จริงมันก็วงกลมได้หลายตัวอยู่ แต่ว่าเฮาไปเบิ่งชุดตัดดีกว่าว่าสรุปแล้วซ้อเขียวเอาอีหยังในชุดล่าสุดกันนะคะ จัดให้ตามคำขอตามคำแนะนำนะคะ ของท่านผู้ชมค่ะพี่น้อง นี่คือชุดตัดและชุดที่เด็ดที่สุดคิดว่ามา 100% ในงวดของวันที่ 1 มีนาคม 68 ซ้อเขียวพารวยค่ะพี่น้อง วิ่ง 6 และ 2 รอง 9 จับคู่เด่นให้ 62 32 73 และ 42 ค่ะพี่น้อง ตามด้วยคู่รองนะคะ 92 และ 93 นะคะ 92 และ 93 นี่คือคู่รองนะคะ ส่วน 3 ตัวแตกนะคะ 573 762 962 และ 342 นะคะพี่น้อง เลขในนี่ซ้อเขียวมักเบิดคู่โตนะคะพี่น้อง นี่คือชุดที่ตัดสินใจที่คิดว่าจะมาแน่นอนนะคะ สามตัวนี้อาจจะมาในชุด 3 ตัวหน้าหรือ 3 ตัวท้ายก็ได้ หรืออาจจะมาใน 3 ตัวบนเป็นไปได้หมดเลยนะคะพี่น้อง เลขล่างเลขอะไรก็รีบจับจัดไปให้ครบนะคะ สำหรับลอตเตอรี่เรานะคะพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าพลาดอย่าตัดถิ่มแม้แต่นิดเดียวนะคะ อยู่ในนี่นะคะพี่น้อง มันทำสูตรออกมามันได้เด่นแบบนี้นะคะพี่น้องคะ ซ้อเขียวก็พยายามคัดกรองคิดว่าเป็นแบบนี้มากที่สุดเลยนะคะ น่าจะมาที่สุดเลยก็คือตัวนี้นะคะพี่น้อง มีแต่โตมักๆ ว่าซั่นเถาะนะคะ ที่คัดออกมานี่นะคะ พี่น้องจะมักนำซ้อเขียวบ่ ซ้อเขียวก็บ่รู้นะคะพี่น้อง แต่ก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาก่อนก็ได้ สำหรับใครที่มาใหม่นะคะ ยังไม่รู้ตัวเลขแนวทางก็ลองแคปหน้าจอนะคะ สำหรับใครที่รู้แนวทางของตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวแล้วก็พยายามอย่าพลาดนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ มันเป็นไปได้เบิดทุกหม่องทุกบ่อนละค่ะพี่น้อง มันหลุดงวดที่แล้ว งวดนี้มันอาจจะปังก็ได้ ใครจะรู้นะคะ อ่ะ ลองพิจารณาแล้วก็ไปหาลอตเตอรี่เฮาไว้พี่น้อง ก่อนหมดเขต ก่อนหมดอายุ ใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเสียใจนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ซ้อเขียวฟันธงให้แล้วเรียบร้อย จวดจัดพี่น้อง ซ้อเขียวกะขอให้พี่น้องโชคดีนะคะ พี่น้องร่ำรวยเงินทองกันสู่คู่สู่คนนะคะ เข้ามาขอให้มีความสุข เข้ามาขอให้มีความปัง ขอให้ได้ความร่ำความรวยออกไปกับทางช่องซ้อเขียวพารวยทุกคลิปทุกแนวทาง โชคดีปังๆ กันไปทุกทุกงวด โชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ